สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ วันนี้ผมพามาชม Subaru นะครับผม คันนี้ใส่เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นล้อเบา Flow Forming งาน NKperformance นะครับรัดด้วยยาง สองสองห้า หกสิบ นะครับ oversize กว่าเดิมเบอร์หนึ่งนะครับ ของเดิมเป็น สองสองห้า ห้าห้า นะครับ ตัวนี้เป็น สองสองห้า หกสิบ เป็นยางลาย เอ ที ห้า นะครับผม Dunlop เอ ที ห้า นะ ล้อจะเป็นของ เอ็น เค ล้อเบา Flow Forming นะครับ ตัวนี้เป็น Subaru XV นะครับ โมเดลนี้ต้องแต่งสไตล์นี้แหละ ผมว่าสวยนะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนด้านหลังนะครับ ขอบ สิบเจ็ด กว้าง แปด ออฟ สามสิบห้า นะครับ กับยาง สอง สอง ห้า หกสิบ ถ้าถามว่าล้นไหม ไม่ล้นนะ แต่แต่ถ้าแบบตั้งใจดูแล้วอยากให้มันล้นเนี่ยก็ประมาณไม่เกินหนึ่งเซนอะยางมันจะดึงหลบเข้าไปในซุ้มนะครับ เห็นไหมด้านหลังทรงประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูความสูงนะครับ ว่าสอดนิ้วได้กี่นิ้วนะครับ ความสูงคันนี้ลูกค้าแจ้งว่าเดิมนะ เดิมโรงงานนะครับ โอเค ลองดู ห้า นิ้วมือ ตอนนี้สามารถสอดนิ้วได้อยู่ประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วมือครึ่งอ่ะ ห้าจุดห้า นิ้วมือนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วมือ ระยะยางถ้าจะใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วนะ ตรงนี้มันติดนะ เห็นไหม ตรงนี้มันจะติดแล้ว เหลือประมาณไม่เกินเซน ประมาณหนึ่งเซนอะแต่ไม่มีผลกับการใช้งานนะ เพราะว่ายางมันก็จะเด้งขึ้นนะครับ มันไม่ได้ต้องเลี้ยวนะครับ ก็เลยไม่ติด ด้านหลังเหลือๆนะครับ อ่า นี่ส่วนของล้อโซนด้านหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปดูโซนด้านหน้า ด้านหน้าความสูงเดิมโรงงานเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย แค่เปลี่ยนยางให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ล้อ สิบเจ็ด เบอร์เดิมนะครับ ของเดิมก็เป็น สิบเจ็ด นะ รุ่นเนี้ย เดี๋ยวดูความสูงนะครับ ด้านหน้า เมื่อเมื่อกี้ด้านหลังเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับ เดี๋ยวดูว่าข้างหน้า ด้านหน้าเตี้ยกว่าชัดเจนนะครับ อยู่ที่ ห้า นิ้วมือนะครับ อยู่ที่ ห้า นะครับ ข้างหลังอยู่ ห้าจุดห้า นะครับ ทุกอย่างเดิมโรงงานนะ นี่เดิมเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะ แล้วก็ด้านหน้าตอนที่เทสนะครับ ตอนที่เลี้ยวก็ไม่ติดเลยนะครับ สบายๆนะครับ ด้านหลังก็เหลือๆ ไม่ติดทั้งหน้าและหลังนะครับ กับล้อกว้างเจ็ด เอ้ยกว้างแปด ออฟ สามสิบห้า นะ ต้องต้องเกี่ยวกับสเปคล้อด้วยนะ ถ้าสเปคที่ล้นกว่านี้ก็ติดนะครับ ด้านหน้าไม่ล้นนะครับ เดี๋ยวลองดู สเต็ปใกล้เคียงกับด้านหลังเลยก็คือ หนึ่งเซน แต่ยางดึงหลบเข้าไปแบบสวยๆเลย ล้อเปล่าชุดนี้อยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หล่อๆเลยนะครับ ไปดูล้อต่อดีกว่าปะ มาต่อกันที่ตัวล้อกับยางนะครับ ตัวล้อจะเป็น ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น นะครับ เป็นสี DGM นะครับ สีเข้มสุดเลยนะ เป็นสีเทากันเข้มนะครับผม เป็นงาน NKperformance ล้อเบา โฟร์ Forming นะครับ ตัวนี้โคตรสวยโมเดลรหัส N นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ ห้ารูร้อยนะครับ อันนี้ใส่ได้เป๊ะเลย ใส่อะแดปแล้วก็ใส่กันสั่นช่วยนะครับ เปลี่ยนน็อตใหม่นะครับ จบเซตเลยหล่อๆนะครับ ล้อเปล่าอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ รัดด้วยยาง Dunlop นะครับ นี่เป็น Dunlop สายลุย เอ ที แกนแกนเทค เอ ที ห้า นะครับผมกับยางเบอร์นะครับ สองสองห้า หกสิบ สิบเจ็ด นะครับ นี่นะครับ สองสองห้า หกสิบ สิบเจ็ด ดอกยางจะเป็นสายลุย เอ ที ก็จะเป็นแบบตะกุยตะกุยนิดนึงนะครับ โคตรสวยมันทำให้ยางอมแบบมิติโคตรได้นะครับ เนี่ยมี rim guard อมขอบล้อหายเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็แก้มดึงตรง แล้วก็หลบซุ้มเข้าไปในลบซุ้มด้วยนะครับ สวยจัดสวยจัด นี่สวยจริง ล้อเปล่า สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เดี๋ยวราคาล้อพร้อมยางเดี๋ยวผมลงให้นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ผมก็ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรด้านบนขวามือ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 ฝาก Subaru XV ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ สั่งล้อมีหลายรุ่นนะครับ หลายแบรนด์ใส่ได้